ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านซ้าย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเลย ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ อำเภอด่านซ้าย ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี พื้นที่ภูเขามากมาย หลายหลากวัฒนธรรม เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเลย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีองค์พระธาตุศรีสองรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองด่านซ้าย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวด่านซ้าย และผู้คนที่มาเยือน มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทางวัฒนธรรม แหล่งเกิดงานบุญที่แสนจะสนุก คือประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน หนึ่งเดียวในโลก ซึ่งได้นำเอาบุญใหญ่ คืองานบุญพระเวท หรืองานบุญหลวง งานบุญบั้งไฟ งานบุญชำฮะ และการละเล่นผีตาโขน มารวมเป็นงานเดียวกัน และในทุกๆปี จะมีขึ้นระหว่างเดือนหก หรือเดือนเจ็ดของทุกปี มีการเล่าขานจากเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก เมื่อพระเวสสันดรชาดก และพระนางมัทรี เสด็จออกจากป่าเพื่อคืนสู่เมือง บรรดาผีป่าทั้งหลาย ต่างแปลงกายปะปนมากับชาวบ้าน เพื่อส่งพระเวสสันดรกลับเมือง จึงเรียกกันว่า ผีตามคน กาลเวลาผ่านคำบอกเล่าต่อๆกันมา จึงเพี้ยนมาเป็นผีตาโขน จวบจนปัจจุบัน ประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน มีความสำคัญทางด้านวัฒนธรรม และประเพณีของชาวอำเภอด่านซ้าย ซึ่งสืบทอดกันมากว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปี และมีหนึ่งเดียวในโลก ชาวอำเภอด่านซ้ายจึงให้ความสำคัญและมีความภาคภูมิใจอย่างมาก ในการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน ให้คงไว้กับชาวด่านซ้าย ในแต่ละปีที่มีงานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน ชาวบ้านจะร่วมกันทำหน้ากากผีตาโขน โดยมีวัสดุอุปกรณ์ การละเล่นผีตาโขน หน้ากากทำจากทางมะพร้าว เย็บติดกับหวด วาดลวดลายอย่างสวยงาม ชุด ใช้เศษผ้านำมาเย็บติดกันเป็นชุดสวมใส่ อาวุธก็จะทำเป็นดาบทำเป็นรูปต่างๆ กระพรวนหรือหมากกะโหลงที่ใช้ผูกคอวัวหรือคอควายนำมาผูกที่เอวเพื่อให้เกิดเสียงเวลาเดิน และชวนให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างสนุกสนาน น่าตื่นตาตื่นใจแก่ผู้มาเที่ยวชมเป็นยิ่งนัก งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนในแต่ละปีจัดขึ้นสามวัน วันที่หนึ่ง วันโฮม จะมีพิธีเบิกพระอุปคุตที่ริมน้ำหมัน ซึ่งชาวด่านซ้ายเชื่อกันว่า เมื่อมีการจัดงานบุญใหญ่ มักจะมีมารมาผจญ จึงมีการเบิกพระอุปคุตเพื่อนำมาปกปักรักษาระหว่างการจัดงานให้ราบรื่นตลอดงาน วันที่สอง เป็นวันแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง หรือขบวนแห่ผีตาโขนที่ตามคนมาในอดีต ปัจจุบันนั้นคือวันแห่ขบวนของผู้ร่วมงานบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน นำโดยขบวนแห่ของเจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียม ถือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ตามด้วยขบวนแห่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งสิบตำบล วันที่สามเป็นพิธีทางศาสนา การฟังเทศน์มหาชาติทั้งสิบสามกัน ที่เชื่อกันว่า ใครที่ได้ฟังครบทั้งสิบสามกัน จะได้พบพระศรีอริยเมตไตรในชาติหน้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านซ้าย ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ร่วมส่งเสริมกลุ่มอาชีพ การทำหน้ากากผีตาโขน และของที่ระลึกผีตาโขนต่างๆ ไว้เพื่อสร้างอาชีพ พัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้ ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาอาชีพสู่วิสาหกิจชุมชน ผ่านกรอบงานการศึกษาต่อเนื่อง ด้านพัฒนาอาชีพ กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนชาวอำเภอด่านซ้าย หลักสูตรการทำของที่ระลึกการทำหน้ากากผีตาโขนเล็ก เครื่องประดับ ตกแต่งต่างๆ ด้านพัฒนาสังคมชุมชน ส่งเสริมการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณี หลักสูตรการเป็นมัคคุเทศก์ การเล่าประวัติความเป็นมา งานบุญหลวง และประเพณีต่างๆของเมืองด่านซ้าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านซ้าย ร่วมสนับสนุนสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน ภายใต้สโลแกน ผีพารวย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านซ้าย สร้างงาน สร้างอาชีพ สืบสานวัฒนธรรม ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เรียนค่ะ